หลังจากกวาดล้างเมืองเหล็กใต้ดินของดาวอังคารแล้ว หลัวเฟิงก็บินออกจากประตูเมือง หลัวเฟิงรอสักครู่ บาบาตาตะโกน เกิดอะไรขึ้นแบแบเธอ ลู่เฟิงงุนงงเล็กน้อย มีสมบัติอะไรในเมืองเหล็กนี้หรือไม่ โง่เง่า สิ่งที่มีค่าที่สุดในเมืองเหล็กทั้งหมดไม่ใช่แม่เหล็กดำหรือวิญญาณเหล็กดำ มันคือเมืองเหล็กที่สร้างจากเหล็กดำเกือบทั้งหมด บาบาตาอดไม่ได้ที่จะพูด หลัวเฟิงตกตะลึง หลัวเฟิงคุณไม่รู้หรือว่าตอนนี้คุณยากจนมาก บาบาตาหัวเราะอย่างชั่วร้าย คุณมีเงินไหมฉันกำลังพูดถึงสกุลเงินที่หมุนเวียนในจักรวาลไม่ใช่สกุลเงินบนโลกคุณมีเงินไหม บาบาตาถาม ลู่เฟิงขมวดคิ้วเล็กน้อย เงินไม่มีความหมายสำหรับฉันบนโลกแต่ฉันยากจนจริงๆ ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ ประการแรกเงินสดเป็นศูนย์และจำนวนเงินในบัญชีธนาคารในจักรวาลก็เป็นศูนย์เช่นกัน ครูของคุณเตรียมบัญชีธนาคารสามบัญชีให้คุณแต่บัญชีสามบัญชีนี้จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อคุณไปถึงระดับดาวระดับจักรวาลและ domain master บาบาตากล่าวว่าก่อนที่อาจารย์ของคุณจะล้มลงเครือข่ายเสมือนคอสมอสได้ตั้งค่าผ่านเครือข่ายจักรวาลเสมือนบัญชีทั้งสามนี้สำหรับคุณและคุณต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดของความแข็งแกร่งของคุณเองดังนั้นคุณจึงจะได้รับมันด้วยตัวเอง ร่างกายของสัตว์เขาทองของคุณถึงระดับดาราแล้ว แต่เป็นไปได้ไหมที่คุณจะใช้ร่างของอสูรเขาทองเพื่อไปที่ธนาคาร บาบาต้าถาม เมื่อคุณถึงระดับดาวเท่านั้นที่คุณจะได้รับความมั่งคั่งจากบัญชีธนาคารแรก แต่ร่างของยักษ์ย้ายเขาสีทองไม่กล้าปรากฏตัวแต่ร่างกายของมนุษย์ไม่แข็งแรงพอ ดังนั้นหลัวเฟิงเงินสดปัจจุบันของคุณเป็นศูนย์และคุณไม่มีบัญชีธนาคาร คุณมีสมบัติมากมายยานอวกาศยามึกซิงเป็นสมบัติล้ำค่ายานอวกาศมังกรดำก็มีราคาแพงมากเช่นกัน แต่ถ้าคุณนำยานอวกาศยามึกซิงออกไปไม่ต้องสงสัยเลยว่าแม้แต่เจ้าแห่งโลกก็ยังมาฉกมันไป ผู้แข็งแกร่งอมตะจะมาฉกมันไป นั่นคือความตายและยานอวกาศมังกรดำ เจ้าต้องใช้มันด้วยตัวท่านเอง คุณต้องใช้มันเอง ยานอวกาศมังกรดำมันต้องใช้พลังงาน ด้วยถ้าฉันใช้ยานอวกาศมังกรดำไปอีกนานในอนาคต ฉันอาจมีคริสตัลพลังงานสำรองไม่เพียงพอฉันยังต้องซื้อคริสตัลพลังงานในอนาคต หลัวเฟิงตกตะลึงเล็กน้อย ฉันเป็นทายาทของยุนโมซิงแต่ตอนนี้ฉันไม่มีเงินสดเลย คุณสมบัติ ยานอวกาศมังกรดำ อาวุธกายสิทธิ์เมียคริสตัลและ energy crystal ล้วนเป็นสิ่งจำเป็น ดังนั้นหลัวเฟิงก่อนที่ร่างกายของคุณจะไปถึงระดับดวงดาวคุณยังยากจนอยู่มาก บาบาต้าพูดอย่างหมดหนทาง ไม่มีซากยานอวกาศใช่ไหม หลัวเฟิงอดไม่ได้ที่จะถาม มันเป็นซากปรักหักพังเป็นขยะ และมันลำบากเกินกว่าจะแก้ไขมัน บาบาต้าพูด ขายได้เท่าไหร่ ผลึกไม้หนึ่งก้อนสามารถแลกกับซากปรักหักพังนับไม่ถ้วนได้ หลัวเฟิงขมวดคิ้ว หากปราศจากการพิจารณาในระยะยาวจะต้องมีความกังวล ในระยะสั้นลูโอเฟงชัดเจนว่า เขาจะเข้าสู่จักรวาลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ในอนาคตตัวอย่างเช่นการผสมผสานโลหะบางอย่างที่จำเป็นสำหรับการฝึกฝน โลกแห่งความจริง เท่านั้นที่สามารถถูกซื้อและเขาสามารถค้นพบได้ในจักรวาลด้วยตัวเขาเอง ในจักรวาลอันกว้างใหญ่แม้แต่เงินและสกุลเงินที่มีค่าแข็งแกร่งอมตะ แน่นอนมันคือสกุลเงินสากล ไม่ใช่สกุลเงินที่ออกโดยดาวเคราะห์ที่แยกจากกันเช่นโลก ฉันจะทำอย่างไรถ้าฉันไม่มีเงิน หากไม่มีเงินคุณก็ไม่สามารถเปิดบัญชีกับเครือข่ายจักรวาลเสมือน ได้ ลูโอเฟงให้ฉันอธิบายให้คุณฟังมันเป็นเธอพูด คริสตัลพลังงาน ในพื้นที่เก็บของของฉันถ้าคุณใช้ยานอวกาศมังกรดำบ่อยๆ มันอาจจะหมดภายในสองสามทศวรรษ มู่หยาจริงของข้าเพียงพอที่จะทำให้เจ้าเป็นลำดับที่หนึ่งระดับดาวได้ในเวลาเดียว การให้มูหยุนเถาเติบโตเป็นระดับดาราระดับห้าและหก บาบาต้าพูด คนอื่นๆ ไม่มีอะไรหนึ่งจริง และมู่หยาจริงวิธีจัดการกับมันขึ้นอยู่กับคุณ หลัวเฟิงคิดอย่างรอบคอบ ความมั่งคั่งมีสามระดับ ระดับสูงสุด ยานอวกาศอุกกาบาตศพของผู้แข็งแกร่งอมตะและอื่นๆ ล้วนเป็นความมั่งคั่งที่น่าตกใจ น่าเสียดายที่เมื่อฉันนำสมบัติอันล้ำค่าออกมาฉันจะต้องพบกับความตาย ระดับที่สองอาจารย์ให้บัญชีธนาคารสามบัญชีแก่ตัวเอง และเขาต้องแข็งแกร่งพอที่จะถอนเงิน ระดับที่สามยานอวกาศมังกรดำที่ฉันใช้กระสวยฟ้าหัวตัดโค้งตัวป้องกันเงิน และคริสตัลไม้ และคริสตัลพลังงานที่วางอยู่ในบอบทอนไม่เต็มใจไม่เต็มใจ หลัวเฟิงส่ายหัว ดังนั้นเงินก้อนใหญ่ที่สุดที่คุณมีตอนนี้คือเหล็กดำนี่ บาบาตาตะโกนอย่างตื่นเต้น นี่คือวัตถุดิบทั้งหมดของเหล็กดำ ไม่ใช่ซากโลหะผสม ซากยานอวกาศที่เป็นโลหะผสมนั้นไร้ประโยชน์ที่สุด และเป็นวัตถุดิบ ซึ่งใช้ทำเครื่องมือทำอาวุธและอื่นๆ ได้มีค่าทีเดียว หลัวเฟิงพยักหน้าเล็กน้อย เช่นเดียวกับแร่เหล็กและวัตถุดิบอื่นๆ ที่มีคุณค่าบนโลก ในจักรวาลอาจมีสถานที่หลายแห่ง ที่สามารถขุดวัตถุดิบโลหะได้แต่การขุดก็ต้องใช้ต้นทุนเช่นกัน เหล็กลึกลับเป็นโลหะเกรด เอ แปด ราคาถูกมาก แต่มันไม่สามารถรองรับปริมาณที่มากของมันได้ บาบาต้าตะโกน ในตอนแรกเรือขนส่งระหว่างดวงดาวถูกใช้เป็นพิเศษเพื่อขนส่งคนงานเมืองหลายล้านคนเพื่อขุด ดูเหมือนว่านี่จะเป็นการเก็บเกี่ยวครั้งแรกของฉัน ลู่เฟิงมองไปที่เมืองเหล็กด้วยสายตาร้อนแรง คุณรับผิดชอบการรื้อส่วนฉันรับผิดชอบในการรวบรวมพื้นที่จัดเก็บ บาบาตาตะโกน เสียงดังก้อง เมืองเหล็กส่งเสียงอึกทึกครึกโครมเป็นครั้งคราวแต่ด้วยความร่วมมือในการรื้อของหลัวเฟิงและพื้นที่จัดเก็บของบอบทาวเวอร์ประสิทธิภาพจึงสูงมากในเมืองเหล็กที่มีความยาวและความกว้างประมาณ สิบ กิโลเมตรวัตถุดิบเหล็กดำชิ้นใหญ่ทั้งหมดถูกรวบรวมโดยแบบแบเทอร์และเหล็กดำบางส่วนที่เทลงในเสาก็ถูกรวบรวมเช่นกัน เป็นเวลากว่า แปด ชั่วโมงเมืองเหล็กทั้งเมืองหายไปเหลือเพียงซากปรักหักพังที่ผุพัง หลัวเฟิงกำจัดสิ่งที่เน่าเสียออกไปเรารวบรวมวัตถุดิบเหล็กดำได้ทั้งหมด เก้าจุดสองแปด พันล้านตันแบบเธอพูดอย่างตื่นเต้น ฮ่าฮ่าด้วยวัตถุดิบเหล่านี้ลูโอเฟิงคุณสามารถนับเป็นการชำระเงินครั้งแรกของคุณ หลัวเฟิงบินขึ้นจากพื้น มุมมองพื้นผิวดาวอังคารจากมุมสูง โชคไม่ดีที่ยังมีเส้นเลือดเหล็กดำจำนวนมากอยู่ใต้ดินแต่การขุดมันยากมากบาบาต้าพูดอย่างหมดหนทางแม้ว่าเส้นหนึ่งจะแข็งแรงก็เป็นไปไม่ได้ที่คนคนเดียวจะขุดทั้งเส้นเว้นแต่ว่าจะเป็นเส้นโลหะบริสุทธิ์ อย่าโลภเกินไปลู่เฟิงรู้ดี ของฉันเอง เป็นผลมาจากแรงงานมากกว่าสามล้านคนพร้อมอุปกรณ์ของพวกเขาณเมืองหลักทางตอนใต้ของแม่น้ำแยงซี ในยามเย็นพระอาทิตย์สีแดงจะตกทางทิศตะวันตกยานอวกาศรูปทรงจานบินสีดำขนาดใหญ่ อยู่บนท้องฟ้าเหนือเมืองหยางโจวหลายพันเมตรแต่ไม่มีประเทศใดในโลกค้นพบยานอวกาศลำนี้ประตูด้านนอกของยานอวกาศเปิดออกและชายหนุ่มในเสื้อเชิ้ตลำลองธรรมดาก็บินออกมาจากยานอวกาศ จู่ๆยานอวกาศก็หายไป ชายหนุ่มถลาบินถลาลงมา ฉันกลับมาแล้วน่าทึ่งมาก ฉันไปดาวอังคารในตอนเช้าและกลับมายังโลกในตอนเย็นหลัวเฟิงอดไม่ได้ที่จะชมเชยและฉันยังทำเงินได้มากมาย นักขุดมากกว่าสามล้านคนทำงานหนักเพื่อขุด เหล็กดำ เก้าจุดสองแปด พันล้านตันนี้มีค่ามากกว่าแม่เหล็กดำสองตันมากท้ายที่สุดมีมากมาย ที่ลานบ้านท่ามกลางเด็กสองคนที่กำลังวิ่งเหยาะๆเล่นอยู่หนึ่งในนั้นตะโกนอย่างตื่นเต้นเด็กอีกคนก็เงยหน้าขึ้นเช่นกัน แน่นอนว่าหลัวเฟิงพ่อของพวกเขาถลาลงมาจากที่สูง พิงพิงเสี่ยวไห่มาจูบฉันสิหลัวเฟิงคุกเข่าลงและกอดลูกชายทั้งสองด้วยรอยยิ้ม เสียงแตรรถดังขึ้น หลัวเฟิงหันศีรษะไปมองและเห็นซูเซเอ็นขับรถไปที่โรงรถและจงใจบีบแตรทำให้เด็กทั้งสองตะโกนว่าแม่แม่ อาหารเย็นใกล้จะพร้อมแล้วเสี่ยวเฟิงคุณและซูซินเพิ่งกลับมาในเวลานี้ช่างเป็นเรื่องบังเอิญจริงๆกงซินหลันพูดด้วยรอยยิ้ม ชีวิตของหลัวเฟิงสบายมาก พฤติกรรมของเขาสีทองหมกมุ่นอยู่กับการฝึกฝน มิติอวกาศในโลกภายใน และโลกภายในดูดซาบแก่นเหล็กดำเกือบหนึ่งร้อยตันทุกวัน มันง่ายมากสำหรับหลัวเฟิงที่จะใช้หนึ่งใจแต่ทำสองอย่างไปพร้อมกัน เช่นเดียวกับโรงไฟฟ้าอมตะความเร็วในการคำนวณของวิญญาณนั้น ไม่เลวร้ายไปกว่าชีวิตที่ชาญฉลาดและความเร็วในการคำนวณนั้นคิดเป็นล้านล้านของการคำนวณต่อวินาที วิญญาณของลูโอเฟิงเป็นวิญญาณ ลำดับสามระดับดารา แล้วถ้าเขาเสียสมาธิจากการควบคุมวัตถุเขาสามารถควบคุมวัตถุนับร้อยหรือนับพันให้เคลื่อนที่ไปตามเส้นทางต่างๆ ได้ แม้ว่าแต่ละคนจะถูกควบคุมอย่างเต็มที่สติสัมปชัญญะดาราระดับที่สามยังควบคุมความคิดสุดโต่งได้สามสิบสองอย่าง กล่าวอีกในหนึ่งหลัวเฟิงสามารถใช้ความคิดของเขาได้สามสิบสอง ประการ ทุกประสิทธิภาพถึงระดับสูงสุด เมื่อระดับดาวเคราะห์ ของลูโอเฟิงอยู่ที่ระดับที่สามความแข็งแกร่งของจิตสำนึกของเขาสามารถควบคุมพลังความคิดได้สิบเก้าเส้นและตอนนี้จิตสำนึกวิญญาณระดับที่สามของระดับแอสทรันสามารถควบคุมพลังความคิดได้สามสิบสองเส้น หลัวเฟิง มักจะออกจากโลกด้วยยานอวกาศเพื่อไปยังดาวเคราะห์ดวงอื่นในระบบสุริยะ ไม่มีใคร สังเกตเห็นหลัวเฟิงกลับมาเร็วเกินไปแม้จะเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ไกลที่สุด ในระบบสุริยะยานอวกาศมังกรดำก็ยังต้องใช้เวลาเดินทางไปกลับถึงสองวัน โลกเงียบ เมืองฐานหงหนิง ในฤดูใบไม้ผลิปี สองพันหกสิบสอง ในยานอวกาศขนาดยักษ์ย้าย ซึ่งเป็นสำนักงานใหญ่ของสำนักขีดสุดมีเตียงสองเตียงในห้องกว้างขวางห้องหนึ่งถัดจากเครื่องมือและอุปกรณ์จำนวนมากทั้งหมดนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อรักษาชีวิต ของทั้งสองผู้ชายที่แข็งแกร่งด้านซ้ายคือเทพสายฟ้าในชุดคลุมสีขาวและด้านขวาคือหงในชุดดำ ผู้เชี่ยวชาญ นอกห้องมีคนสองคนยืนอยู่นอกกระจกมองเข้าไปข้างในผ่านกระจกด้วยแววตาเศร้าหมอง บิงเชนเมื่อไหร่เจ้าของจะตื่นเจ้าเสกอดไม่ได้ที่จะกระซิบ ฉันไม่รู้ แต่ฉันจะรอแค่รอชายเย็นชาข้างๆเขาพูด อืมบินเชนทิ้งพยักหน้าเล็กน้อย อย่างไรก็ตามดีดีดีเสียงสัญญาณเตือนเสียดแทงก็ดังขึ้นข้างนอก บูม ทันใดนั้นกลุ่มแพทย์รีบเข้ามาจากข้างนอกและผู้คุมสองคนเยลูโอและบิงเชนก็จ้องมองเข้าไปข้างในด้วยดวงตาที่เบิกกว้างประตูห้องเปิดออกทันทีหมอแก่สองคนเข้าไปส่วนคนอื่นๆก็ปิดอยู่ คลื่นสมองฉันพบคลื่นสมองแพทย์ชราผมขาวตะโกนอย่างตื่นเต้น เจ้าของพิพิธภัณฑ์ทั้งสองคนมีคลื่นสมองและพวกเขาก็แข็งแกร่งขึ้นแพทย์อีกคนก็ตะโกนอย่างตื่นเต้นเช่นกัน คลื่นสมองที่แสดงบนอุปกรณ์ คลื่นสมองของเจ้าของพิพิธภัณฑ์ทั้งสองขึ้นขึ้นลงลงราวกับว่าพวกเขากำลังต่อสู้กันคนหนึ่งแข็งแกร่งกว่าอีกคนหนึ่งแข็งแกร่งขึ้น ทันใดนั้นเปลือกตาของหงสีดำก็สั่นเล็กน้อยแล้วค่อยๆลืมตาขึ้น